และตอนนี้นะคะ น้องพิมก็มาแล้วค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ครั
น้องพิมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนวันนี้พี่ดาวมาเยี่ยมถึงบ้านเลยขอบคุณนะคะ
บ จำกันได้ไหมเอ่ย
ตอนนี้พี่ดาวอยู่ชั้นอะไรละอายุเท่าไหร่แล้วลูก
เขิน
ม.4 ค่ะ 16 แล้ว
16อ๋อน้องพิม16ก็คือแก่กว่าน้องพิม2ปี
น้องพิมน่ารักมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราทำอะไรกันครับตรงนี้
เราจะมาพาพี่ดาวเที่ยวบ้าน
สไตล์เด็กจิ๋วนะให้เด็กจิ๋วพานะเดี๋ยวป้าจะไม่อยู่ป้า
สไตล์เด็กจิ๋วตอนนี้ ป้ากับแม่จะไม่อยู่เดี๋ยวให้เด็กจิ๋วพาเที่ยวดูซิว่าจะนำถูกไหมอ่ะ
โชคดีนะ อืม
แบบจะเดินหลงไหมบ้านเราอ่ะจะหลงไหม
ไม่หลง
ไม่หลงเหรอเราจะเริ่มที่ไหนดี
ห้องนี้อะไรนะ
ห้องนี้เลยอ่ะห้องอ่ะตอนนี้อยู่สตูดิโอพาไปดูห้องนู้นสิห้องอะไรอ่ะพูดเลย ถ่ายน้องพิมพ์เลย
อันนี้เป็นห้องนักเรียนนะคะ
ห้องแรกเป็นฉากห้องนักเรียน
ฉากห้องนักเรียนก็คือ
เป็นไงน้องดาว
อ่ะอธิบายด้วยอธิบายพี่ดาวด้วย
ที่ไปนี้ค่ะ
<laughs> ก็คือว่าเราจะถ่ายช่องเด็กจิ๋วชิวเอาที่เป็นละครนักเรียนเนี่ยกันที่ห้องนี้เป็นหลัก แล้วก็คือว่าจะมีนักเรียนไม่เกิน6คนถ่ายกันมันก็มีเพื่อนพิมพ์บ้างหรือว่านักแสดงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ดาวฉากของเรา
น่ารักมากเลยหนูเคยเห็น
ดูอยู่บ้างคะหรือเปล่าคะ
ดูบางคลิปค่ะที่
ดูบางคลิป
น้องพิมเล่นเป็นนักเรียนด้วยเห็น
ใช่เล่นเป็นนักเรียนด้วย
อันนี้เป็นห้องแต่งตัวนักแสดงผู้ใหญ่ค่ะ
ห้องแต่งตัวนักแสดง
แล้วก็ข้างในมีห้องน้ำค่ะ
เขามาเข้าไปแล้วใช่ไหม
ที่เข้าไปแล้วตอนนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นห้องคอสตูมค่ะห้องแบบแล้วก็ทำโต๊ะแต่งหน้าให้นักแสดงอะไรอย่างนี้
ตอนนี้มีช่องหนังสั้น
ค่ะประชาชื่นสตูดิโอ
ประชาชื่นสตูดิโอฝากติดตามด้วยนะคร
เพิ่งเริ่มทำไม่นานขอบัคุณค่ะเพิ่งเริ่มทำอย่างอีกยาวไกล
บ
<laughs> ห้องต่อไปนี่ก็เป็นฉากห้องอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ห้องนั่งเล่นไงห้องนั่งเล่นฉากห้องนั่งเล่น
อ๋อมีพ็อปเป็น
อันนี้เปิดได้ไหมคะ
มีพอเป็นประตูเปิดได้ค่ะเปิดได้
อ้าว
แต่ว่าแบบบางทีมันแบบไม่ค่อย balance เราจะต้องจับเปิดได้ค่ะเปิดได้ป้ากวางจับให้ หนูก็เปิดเข้าไปได้
อุ้ยเซโดเรมอน
เฮ้ยแจ๋วว่าน้องดาวน่าทำมั่งอ่ะ
ทำประตูแล้วอันนี้ก็คือจริงๆไอ้นั้นมันอยู่ตรงนี้เขาย้ายไปย้ายมาเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์เบาๆอะค่ะแบบที่มันแบบยกได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นประตูด้วย ย้ายได้ด้วย
กอง
ของน้องพริมที่
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้ตี <laughs> ซื้อมาจะฝึกแต่ว่ามันไม่เหมือนไม่ใช่ทางอะ
ได้โชว์ไหมคะ ได้โชว์ หนู ตีไม่เป็น
อ๋อ
เลยแบบตีไม่ได้
น้องดาวก็ไปเรียนอยู่หลายรอบเนาะหลายอย่างด้วย
กองอะเหรอ
กีตาร์
เรียนกีตาร์เปียโน
ไม่ใช่ คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
ไปสระว่ายน้ำ
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำ
อันนี้ไม่ต้องน้ำแค่นี้
แล้วก็มีห้องครัวข้างในค่ะ
ชั้นนี้เป็นชั้น3คือบ้านเราอะเริ่มตั้งแต่ชั้น3ไป
พิมพ์ห้องอะไรลูก
อันนี้ห้อง home theater ค่ะ เป็นโรงหนังค่ะ
โอ
เป็นโรงหนัง้
ย
มีดาวมีดวงดาวบนท้องฟ้า
นี่ ว้าวมาก ดูดิ
ท้องฟ้าเปลี่ยนสีได้เข้าไปเลยค่ะได้ค่ะเข้าไปเลยค่ะอันนี้เป็นตู้โชว์ของเล่นของป๊าป๊าค่ะ
มีกันดั้มแล้วก็มอนทอย
ยอลังการมาก
มีหุ่นเหล็กด้วย เฮ้ยปางฮอตทอยเธอหน้าคว่ำไปแล้วอ่ะ
พี่อู
ดูดิมันร้อนจัดมันละลายเหรอ
อืม อืม
งั้นก็ตอนนี้เรามาดูแมวนะคะ
พี่ดาวเขาเลี้ยงแมวหลายตัวที่บ้านเขามีหลายมีกี่ตัวคะ
อืม
ตอนนี้เหลือ3ตัวเนาะ
ที่บ้านพี่โซ
ปลามิโซะกี่ตัว9ตัว8 ตัว
ฮะ บ้านพี่ชายของดาวเหรอโอ
ใช่ครับ
้
ตอนแรกก็อยู่รวมกันนะแล้วก็แยกกัน
มีตั้ง 8ตัว
เสาร์อาทิตย์บางทีก็จะไปคาเฟ่แมว เจมชอบ
เนี่ยเจมแบบเด็กดีไงเจมให้อุ้ม เจมให้อุ้ม
เลี้ยงตัวเดียวเหรอ
แมวแมวบ้านนะครับแมวไทยอ่ะอ้อนกว่า
หรอ
ใช่
อ๋อเหรอคะ อ้อนกว่าแมวพันธุ์เหรอ
แมวพันธุ์ที่ผมเลี้ยงมาที่บ้าน น้อยมากนะน้องดาวเนาะ จะมาอ้อนอ่ะแต่ว่าเมื่อก่อนจะเลี้ยงแมวจรจัด อันนั้นก็จะอ้อนคอเคลียร์ขึ้นมาอะไรเงี้ย
เหรอคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าแมวจรจัดจะตัวผอมๆใช่ไหม
ใช่ครับคนผอมไม่อ้วนไม่ค่อย
ไม่ค่อยอ้วน <laughs> ไม่ค่อยอ้อนแต่ว่ามันให้อุ้มไงมันไม่หนีอะไรอย่างเงี้ย
แต่มีหลายคนบอกว่าบางตัวมันก็หนีเลยอันนี้ยังยอมให้อุ้ม
นันนี้ยอมให้อุ้มแบบเอามาตัดเล็บแคะหูอะไรเงี้ยเขาก็ยอมให้ทำได้แต่โดยดี
ฟังดูว่าน่าจะ ปานกลางนะไม่ได้อ้อนมากใช่ไหม
ไม่ได้อ้อนมาก
อันนี้เป็นห้องนอนป๊ากับแม่ค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับห้องน้ำก่อนแล้วค่อยเป็นห้องนอนค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะอะไรคะ
ไม่รู้ป๊าออกแบบ
ปาก็ชอบให้เจอห้องน้ำก่อน ปาค่ะ ใช่ ทำไมอ่ะ
แม่
อ้าว
เอามาวางค่ะ
ก็มีรูปน้องพิมพ์ทั้งบ้านแหละ คนก็จะเข้าใครมาก็ไม่รู้ว่าห้องไหนเป็นห้องน้องพิมพ์เมื่อวันก่อนมีคนมาที่เขาจะมาถ่ายรายการนะเขาถามว่าเอาอันนี้ห้องน้องเหรอบอกไม่ใช่ห้องพ่อแม่บอกทำไมมีแต่รูปน้องบอกจริงๆแล้วทุกห้องคือมีรูปน้องพิมพ์ทั้งบ้านห้องน้ำห้องครัวอะไรก็มีหมด
รายการเราจะมาถ่ายคะ
รายการที่บ้านและสวนบ้านและสวน
บ้านและสวนเดี๋ยวคอยติดตาม
จริงเหรอคะที่ป๊าชอบดูนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคอยดูบ้านและสวนโซนนี้เป็นห้องน้ำ
แล้วก็มีสวนข้างนอก
พาไปดูห้องแต่งตัวเลยลูก
อ่ะเปิดไฟเปิดไฟเปิดถูกไหม
เปิดตรงไหนนะ
ตรงเนี้ยตรงกลาง เปิดไม่ถูกเลยสักตัวนึง
เปิดยังไง
อันนี้เป็นห้องแต่งตัว
นี่เป็น walk-in closet ของป๊าแม่ค่ะ
walk in closet ก็มีรูปน้องพิมพ์เช่นกัน เสื้อผ้าไม่เยอะบ้านเนี้ยมีแค่เนี้ย
ต่อไปเด็กจิ๋วจะพาน้องดาวเข้าห้องดูนะคะ
ว้าว
ของติ่งของติ่ง
นี่เป็นโต๊ะทำงานค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำงานเอาไว้
วางของติ่ง
วางของติ่งค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเตียงนอนค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเตียงสองชั้นแบบเวลาเพื่อนมาให้เพื่อนนอนข้างบนได้
เพื่อนเคยมากี่คนคะเด็กจิ๋ว
7 คนค่ะก็นอนเตียง
นอนได้ชั้นสองน้องดาวขึ้นไปได้นะคะ
แต่ว่าหัวจะชนเพราะว่ามันเตี้ย ข้างบนมันเตี้ย
ตุ๊กตาเป็น
ตุ๊กตาเยอะมาก แล้วก็รูปติ่งนี่ไง
เจมินายกับโฟร์
เจมินายโฟร์
อืม
รู้จัก
เป๊ะ
หนูรู้จักใช่ไหมลูก
ด้วยเหรอ
รู้จักไหม
ของน้องดาวติ่งอะไรอะลูก
แต่หนูไม่ได้ชอบใช่ไหม
และเซเว่นค่ะ
อ๋อก็เซเว่น
อ๋อติ่งกับเซเว่น
พาไปดูห้องน้ำกันลูกมา ดูที่ห้องน้ำใครสวยกันมีคนบอกห้องน้ำเด็กจิ๋วสวยกว่า
มาดูไม่ดูห้องแต่งตัวเหรอ
ห้องน้ำก่อนห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ
ว้าว
ไป
โอ้
สวยไหมน้องดาวสวยไหมลูก
สวยค่ะ
แล้วก็กระจกอันนู้นเป็นแบบ one way ค่ะแบบว่าเรามองเห็นเขาแต่ว่าเขาไม่เห็นเราจากข้างนอก
แบบ เวลาเรา
มั่นใจได้ไง
อ่ะฮะ
มั่นใจได้ไง
มัน
ก็ป้าบอกอ่ะ
ถ้าเกิดฟ้าหลอกหนูล่ะ
ไม่รู้
เป็นไงลูก
สวยมากเลยค่ะน่ารัก มีรูปน้องด้วย
อืม
เป็นทุกห้อง
อุ้ย แม่มาวาง
บังทำไมเรา
ไม่
แล้วลูกตัวเองก็เดิน
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะมีเสื้อผ้านิดเดียว
เสื้อผ้าพี่ดาวเยอะกว่านี้ไหม
เยอะมากค่ะ
เยอะมาก
เยี่ยมมากนะ
ยิ่งโตก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ นี่เป็นสายชอบแต่งหน้าเหมือนกันค่ะมี cosmetic skincare อะไรเงี้ย
ค่ะแม่
น้องพิมเริ่มเองมีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าน้องเขาแบบพื้นฐานหน้าสวยอะน้องผิวดี
เขาพูดประชดเขาพูดประชดไม่ต้องดีใจไม่ต้องยิ้มเขาพูดประชด
ไม่ได้ยิ้ม
ไม่เขาพูดมารยาทเออ
พี่ดาวบอกว่าจริงๆเขาแค่ทาครีมทาเซรั่มนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ได้รักในการแต่งหน้าเลย บางอย่างก็ซื้อตามเพื่อนมายังไม่เคยใช้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เพื่อนบอกอันนี้ดีนี่ดีก็ซื้อมาใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
ส่วนใหญ่ก็ใช้แบบน้ำหอมอะไรนิดหน่อย
ชอบน้ำหอม ใช่ไหมพี่ดาวชอบน้ำหอมไหม
พี่ดาว
ไม่ค่อย
อ๋อไม่ใช่น้ำหอมเพราะตัวหอมอยู่แล้วไง
ไม่ใช่
น้ำหอมใช้สำหรับคนที่ตัวเหม็น
ตัว เหม็นแล้วก็เลยต้องใช้
อืม เป็นไงครับน้องดาวห้องน้ำใครสวยกันห้องนอนใครสวยกันฮะ
พอๆกันเลยค่ะหนูชอบทั้งสองห้องเลยชอบโซนนี้เวอร์
พอๆกัน แหมเขาชอบคนนี้เวอร์ เปิดห้องเด็กๆมาจะเจอกับสวนทะเล
สวน
ซึ่ง
ไม่เคยออกมาดู
ซึ่งร้อนมากตอนเนี้ยไม่ต้องใส่รองเท้ามั้งอ๋อไม่ใส่ถุงเท้าไม่เป็นไร
ตอนนี้เราจะไปไหนกันนะ
อ่า
ไปสวนหน้าห้องน้องพิมค่ะ
เดี๋ยวใส่รองเท้านี่มาลูก
สวยมากออกจากห้องน้ำมาก็ ธรรมชาติ
อะไร หนูเตะรองเท้าใส่คุณวิรัตทำไมลูก ฮะ ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะเขากลัวมีตัวประหลาดเขานึกว่ามีตัวประหลาด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่หนูตกใจเฉย
ไม่มี
เพราะว่า พี่มะกลัวจิ้งจกแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันชอบมาเกาะ
ๆอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
อย่าพูดอย่าพูดเขาก็เลยต้องระแวงนิดนึง
ไม่เมื่อกี้เจอ
เดี๋ยวต้องพิมพ์ present หน่อย
อันนี้เป็นต้นไม้ตอนแรกมันแบบว่ามีใบเต็มเลยแต่ว่ามันแห้งตายไปหมด
มีอะไรบ้าง 2 วันนี้เหมือนอากาศมันร้อนมากอยู่ดีมันก็เขียวเลยอะค่ะ รู้มันเป็นอะไรเนี่ยดอกเพียบเลยอะ
อืม
มีรองเท้าเลย พี่สาวมาตาก อ่ะขอบคุณพี่ดาวกับคุณวิรัตนะคะอุตส่าห์มา
ค่ะวันนี้มาเยี่ยม เยียนบ้านเรายินดีมากเลย
เที่ยว บ้านเขาก็อยู่ไกลจากบ้านเราเหมือนกันนะอุตส่าห์มาเยี่ยมถึงบ้านเลยเอาไว้ว่าเราหาโอกาสไปบุกสตูดิโอเขาบ้างดีไหม
อืม เดี๋ยวรอเสร็จก่อน
สตูดิโอเขาแบบมีหลายหลังมากเลยอะเดี๋ยวเขาสร้างเสร็จเราไปเที่ยวบ้าง
อืม โอเคบ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊าย
บ๊าย
ขอบคุณมาก
บายค่
บายครับสวัสดี
ครับ
ะ
ครับ